ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ สาวกรถตู้ห้ามพลาดนะครับ TOYOTA HIACE 5L นะครับตัวนี้ได้เป็นเครื่อง 5L ด้วย 3.0 นะครับ นี่เลยรถหลวงนะครับประมูลจากหลวงนะครับห้ามพลาด เบาะเต็มด้วยคันนี้ใครต้องการรถไว้แคมปิ้งทำร้านกาแฟเดินทางรับส่งนักเรียนทำเป็นรถบ้านได้หมดครับตามใจลูกค้าเลยนะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยเรามาเริ่มกันเลยนะครับด้านหน้านี่ครับได้เป็นตาเต็มด้วยนะครับ TOYOTA HIACE 5L นี่ครับด้านหน้ากันชนหน้ามีมาครบนะครับนี่เลย ด้านหน้านะครับ นี่ ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูที่รายละเอียดนะครับนี่ประมูลจากหลวงนะ นี่เลย ประมูลจากหลวง ล้อแม็กทั้ง4เส้นนะครับ นี่ครับฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ ฝั่งด้านขวาของตัวรถ ตรงนี้มีไฟส้มด้วยนะครับไฟส้มบนหลังคาก็จะมี4ดวงนะครับข้างละ2ดวงนี่ด้านหน้านี่ด้านท้ายฝั่งนู้นก็มีนะครับเดี๋ยวพาลูกค้าดู ให้ลูกค้าดูที่รายละเอียดนะครับ นี่ ด้านท้าย รถสวยนะครับสวยนะพร้อมใช้งาน นี่เลย นี่ กระจกมองหลังมีมาครบนะครับ กระจกมองหลังมีมาครบเลย เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดู นี่ ไม่มีโหลดนะครับโช้คไม่มีล้านะครับไม่มีโหลดเลย ยางอะไหล่มีนะมาครบนะครับนี่ ยางอะไหล่มีครบ ใครหารถสักคันพร้อมใช้งานต้องคันนี้เลยครับนี่เลย เบาะที่นั่งครบผ้าหลังคา ผ้าหลังคาสวยนะผ้าหลังคาสวยเลย นี่นะครับผ้าหลังคาสวย ฝั่งด้าน ซ้ายของตัวรถครับผมให้ดูเดี๋ยวจะพาเปิด ประตูกลางแล้วก็ให้ลูกค้าดูภายในแล้วนะครับ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ ล้อแม็กขอบ15ทั้ง4วงนะครับ แม็กขอบ15ทั้ง4วง ผมลงรีวิวไปบางทีลูกค้าชอบรถตู้คันนี้ชอบรถตู้คันนี้บางเจ้าชอบหลังคาสูงบางเจ้าชอบหลังคาเตี้ยตามที่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับ ถามว่ารถพร้อมใช้งานรถหลวงเครื่องดีอยู่แล้วครับคันนี้สวยนะผมบอกเลย นี่ที่นั่งด้านหลังมี1เดี๋ยวจะผมพาขึ้นดู ด้านหลังมี3ที่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ที่นั่งได้สบายนะครับ นี่ หมุนได้นะครับ นี่ปรับหมุนได้เดี๋ยวผมให้ดู นี่เดี๋ยวให้ดูวันนี้ขึ้นก่อนนี่ หมุนได้นะครับนี่ หมุนได้เหมือนจะหันหน้ามาคุยกับเพื่อนรับส่งนักเรียน นี่ปรับแบบเนี้ยถ้าเราปรับหมุนแบบเนี้ย ที่นั่งก็เยอะที่เดินก็ขึ้นง่ายนะครับขึ้นง่าย ขึ้นปุ๊บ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 ขึ้นง่าย เบาะ2ตัวด้านหน้าที่เปิดอยู่นะครับสามารถปรับหมุนได้นะครับปรับหมุนหันหลังได้นะครับ ดีนะนี่ เปิดประตูออกมา กว้างนะครับ นี่นะ โอเคเลยเบาะหมุนได้สบายเลยนะครับ นี่ล็อก ตรงนี้ใส่เพิ่งก็ล็อกตรงนี้ปั๊บ ที่วางแก้วน้ำมีมาครบนะครับที่ขั้นกลางวางแก้วน้ำ ที่ใส่ของใส่เอกสารโลโก้โตโยต้ามีอยู่ครบนะครับ ครบเลยโลโก้โตโยต้านะครับ ลูกพี่สตาร์ทเครื่องเลยครับ เอาไปจ้ะละ ฮะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยกเบิ้งบอเนี่ย เบิ้งเครื่องให้เข้าเดี๋ยวก่อน ป๊าดเสียงเครื่องหวานกิ๊บ หวานเจี๊ยบเลย นี่ครับ พวงมาลัย power นะครับ 5L เสียงเครื่องหวานมากครับ 5L คนเล่นรู้กัน ทนแรงประหยัดน้ำมัน เอาลงเลยครับ เดี๋ยวดูภายในดิ ก็คอนโซลนี่เลยนะครับสภาพคอนโซลดูพี่ไม่ต้องลงก็ได้ คอนโซลสวยนะวงพวงมาลัยก็โอเคเลย นี่ กริปพร้อมใช้งาน ซับประตูฝั่งด้านซ้าย ซับประตูงาม ซับประตูฝั่งด้านซ้าย ซับประตูฝั่งด้านขวา ซับประตูฝั่งด้านขวา นี่ โอเคเลยนะครับเดี๋ยว ลูกพี่ถอยหลังไปตั้งตรงแล้วก็เดินหน้าถอยหลังสัก 2-3 รอบก็ได้ให้ลูกค้าเบิ้งทรงรถการยืน ครับ วันนี้เราอยู่กับเฮียแฮกกี้นะครับ นี่ ถอยหลังไปแล้วสวยนะผมบอกเลยครับห้ามพลาดคันนี้ห้ามพลาด นะครับดูเลย ไว้ไปเที่ยวกับเพื่อนทำเป็นรถแคมป์ รถสไตล์หลังคาเตี้ยแต่งสวยนะครับนี่ ไฟเบรกปึ๊บนี่ ไฟถอย นี่ เดินหน้าอีกครับนี่ จึ๊บ อีกสองรอบอีกสองรอบ อีกรอบนึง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  เดินหน้าจอดพี่เลย จอดพี่ ก็ให้ลูกค้าดูทรงรถด้วยนะครับ ว่าทรงรถยืนสวยนะคันนี้ TOYOTA HIACE หลังคาเตี้ยเขาเรียก TOYOTA HIACE หลังคาเตี้ยนะครับได้เป็นเครื่อง 5L 3.0 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับคันนี้ครบนะประมูลจากหลวงด้วยได้เครื่องดีมากๆ หลวงใช้งานน้อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายตามรอบอยู่แล้วครับ นี่เลย เอาให้ทันเอาให้ไวนะครับ109,000 บาท 109,000 บาท เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ 0809197704 0849549907 แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกง เพจปอรุ่งเรืองเชียงกง แล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ บางทีว่าข่อยคือบ่เห็นท่านเขาเลยรถคันนี้เขามาผมคือเห็นซาแท้จังสั้นจังซี่ ยิ่งกดไลค์กดแชร์มากนะครับ ยิ่งเปิดการมองเห็นนะว่าเรามีสินค้าเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอัปเดตลูกค้าทุกวันนะครับให้ FC ทุกวันเลย นะครับ ห้ามพลาดใครต้องการรถสักคันรถตู้สักคันคันนี้แหละตอบโจทย์ลูกค้าแล้วห้ามพลาดคันนี้ ขอบพระคุณ FC มากขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตาม เหมือนเดิมครับไว้เท่าไหร่โทรมาคุยกันขอบพระคุณ FC มากครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ